หยุดเผาแล้วดีอย่างไร หยุดเผาแล้วทำอย่างไร การทำการเกษตรแบบปลอดการเผาควรนำเทคโนโลยีด้านต่างๆเข้ามาเพื่อใช้สนับสนุนการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ควบคู่ไปกับการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตพืช รวมทั้งการใช้ประโยชน์จากพืชในไร่ เพื่อให้ลดปัญหาการเผาในพื้นที่เกษตร แต่ควรปรับเป็นรูปแบบการไถกลบใช้ปรับปรุงบำรุงดิน ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ นำมาผลิตเป็นอาหารสัตว์ นำมาใช้เป็นพลังงานทดแทน การไถกลบแบบกลบเศษวัสดุการเกษตรลงไปในดิน นอกจากจะช่วยลดปัญหาในการเผาแล้ว ยังเกิดประโยชน์ต่อการผลิตพืชอีกหลายประการได้แก่ การฟื้นฟูโครงสร้างดินให้เหมาะสมต่อการเพาะปลูกส่งให้มีปริมาณเนื้อดิน อินทรีย์วัตถุน้ำและอากาศมีสัดส่วนที่ดี ให้ไข่และแมลงและเชื้อโรคสะสมอยู่ในดินกลับขึ้นมา ถ้าทำลายด้วยแสงแดดส่งผลให้ลดปัญหาโรคพืชที่เกิดจากสารเคมีจัดการพืชน้อยลง และยังลดปัญหาวัชพืชในแปลงเพาะปลูกอีกด้วย ช่วยเพิ่มความต้านทานการเปลี่ยนแปลงความเป็นกรดเป็นด่างของดินทำให้การเปลี่ยนแปลงไม่รวดเร็วจนกลายเป็นอันตรายต่อพืช และยังช่วยความเป็นพิษของเหล็กและแมงกานีสในดิน และยังช่วยลดความเป็นพิษจากดินที่เค็มอีกด้วย การไถกลบควรทำคู่กันกับการใช้สารอินทรีย์สำหรับเร่งการย่อยสลาย หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าน้ำหมักชีวภาพ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในหน้าดิน เทคนิคการไถกลบที่ดีในพื้นที่นาแห้งขั้นตอนแรก ไถกลบตอซังฟางข้าว โดยไถหัวหมูเพื่อพลิกกลบตาซังข้าวไว้ใต้ดินนั่นเอง และขั้นตอนที่สอง การย่อยหน้าดินด้วยพรวนสองแถว เพื่อพรวนย่อหน้าดินให้เล็กลงสม่ำเสมอ สำหรับรับรองการงอกของเมล็ดข้าวต่อไป สำหรับในพื้นที่นาน้ำขั้นตอนแรก ไถกลบตอซังฟางข้าวด้วยการไถกลบตอซังเพลาหมุน เพื่อพลิกตอซังฟางข้าวไว้ใต้ดิน ให้ย่อยสลายเป็นปุ๋ยสะสมไว้ใต้ดินต่อไป และขั้นตอนที่สองคือจับหมุนตีเทือกหรือการวางดินเพื่อปักดำข้าว หรือจะใช้วิธีการปรับปรุงบำรุงดินก็ได้ สำหรับปรับปรุงดินทางตรงก็คือไถกลบตอซังข้าว หรือใบอ้อยลงไปในดินเพื่อย่อยสลาย และปรับปรุงทางอ้อม โดยการนำมาทำปุ๋ยหมักเพื่อใช้ปรับปรุงดินนั่นเอง หรือใช้ปกคลุมดินสำหรับการรักษาความชื้น ป้องกันวัชพืช และเพื่อเป็นอาหารของจุลินทรีย์ หรือจะผลิตปุ๋ยอินทรีย์ในการนำเศษวัสดุการเกษตรที่เหลือใช้ทิ้งในแปลง มาใช้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ เช่นนำปุ๋ยมาหมัก ถือว่าได้เป็นทางเลือกในการก่อประโยชน์ให้กับเกษตรกร ทั้งทางตรงและทางทำให้ลดต้นทุนการผลิตและยังช่วยปรับปรุงหน้าดินอีกด้วย หรือสามารถผลิตเป็นอาหารสัตว์ได้อีกด้วย เศษวัสดุการเกษตรที่หลายคนคิดว่าไร้ค่าสามารถนำมาผลิตเป็นอาหารสัตว์ได้ เช่น การนำเปลือกข้าวโพดมาหมักเป็นอาหารสำหรับโค หรือการอัดฟางเป็นก้อนเพื่อนำมาให้อาหารสัตว์โค กระบือ และสามารถนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนได้ เศษวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร เช่น ฟาง และยอดใบอ้อยเปลือก และซังข้าวโพด ถือว่าเป็นชีวมวลหรือเป็นสารอินทรีย์ที่เป็นแหล่งการเก็บพลังงานจากธรรมชาติประเภทหนึ่ง สามารถนำมาใช้ผลิตพลังงาน ใช้เป็นพลังงานทางเลือกได้ เช่น นำมาผลิตเชื้อเพลิงอัดเม็ด หรือเชื้อเพลิงชีวมวล
เกษตรกรยุค
ใหม่ร่วมใจหยุดเผา หยุดเผาได้ ห้า ดี หนึ่ง อากาศดี สอง สุขภาพดี สาม ดินดี สี่ สิ่งแวดล้อมดี และ ห้า รายได้ดี ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์